โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็จะมาอ่านประกาศนะครับ เออ คือมันก็ <laughs> ได้มีอัปเดตครั้งใหญ่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะ เออ คือง่ายๆผมก็เพิ่งมาดูเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามานะครับ มันก็จะมีนี่เลยนะครับ หนึ่งก็คือเป็นระบบพัฒนาใหม่นะครับ ก็คือพรสวรรค์นั่นเอง คือตอนแรกมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะ รอบที่แล้วมันก็เนี่ยเพิ่มศักยภาพเข้ามานะครับ ตอนที่ผมเล่น ตอนแรกมันไม่มีไง แล้วมันก็เพิ่มเข้ามา แล้วผมยังแบบเก็บไม่ครบอะเออ คือยังเก็บไม่ครบเลย ตอนนี้มีแค่แบบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดอะ คือพอมันยังไม่ครบ สองพันห้าร้อย ใช่ไหม โอ้โห ระบบพรสวรรค์ใหม่เข้ามาอีกแล้ว <laughs> เออ แต่ก็ดีนะครับ เกมก็ถือว่าก้าวหน้าต่อไปนะ นี่นะครับ มันก็จะมีนี่เลย แต่มันก็ยังไม่ชัดนะครับว่าระบบพรสวรรค์มันแบบ มันเป็นยังไงนะครับ คือมันก็จะบอกว่าความสามารถพิเศษสามารถปลดล็อกได้ทีละหนึ่งขั้นนะ คือพอปลดล็อกได้ทีละหนึ่งขั้นอ่ะ ผมก็คิดถึงที่เราทำกันอยู่เลย ก็คือจากกบแปดดาวไปเป็นกบเก้าดาวอ่ะ เออ ตัวละครจากแปดดาวเป็นเก้าดาวอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันก็อาจจะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ทำให้เรารู้ว่าอันนี้มันมีระบบพรสวรรค์ เออ ขั้นไหนขั้นไหนแล้วนะครับ อาจจะมีตัวเลขบอกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็บอกว่าจะเพิ่มชิ้นส่วนพรสวรรค์แล้วก็ลีโอนาร์ดพรสวรรค์เข้ามา ก็คือจะเพิ่มสองอย่างนะ ก็ลีโอลีโอนาร์ดเราก็ตีไปก็คือกบนั่นเองนะครับ ส่วนชิ้นส่วนพรสวรรค์ก็อาจจะเป็นเศษอะไรเล็กๆน้อยๆนะ แล้วคือมันก็จะสามารถผสมชิ้นส่วนพรสวรรค์ที่ห้องทดลองการหลอมได้เพื่อรับลีโอนาร์ดพรสวรรค์ ห้องทดลองในการหลอมก็นี่เลย ห้องทดลองการหลอมก็นี่นะครับ เบลก็ตันแล้ว ก็ถือว่าไปได้ต่อนะ เออ นี่ดูแล้วก็พวกนี้น่าจะได้ใช้แน่นอน ก็เก็บ เก็บลีโอนาร์ดโซกันไว้นะครับ เผื่อแบบมันจะใช้เยอะไง โอเค เราก็ไปต่อกันเลย <coughs> ถือว่าเห็นภาพเลยทีนี้ พรสวรรค์สามารถใช้ได้กับ Ranger ที่เปิดตัวตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมขึ้นไป แสดงว่า แสดงว่า collabo ที่จะมาถึงนะครับ คือ ผมบอกเลยว่ามาระบบพรสวรรค์แน่นอน บางคนอาจจะเห็นว่าแบบมันใช้แร่เยอะใช่ปะ แต่ผมว่าไอ้พวกนี้มันอาจจะทำให้แร่มันน้อยก็ได้นะครับ ระบบใหม่ ในการและในการที่มันบอกว่าพรสวรรค์จะใช้ได้กับ Ranger ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะ ที่เปิดตัวนะ เปิดตัวก็หมายถึงว่าสร้างใหม่ มันพูดง่ายๆครับ มันจะทิ้งแล้วนะครับ มันจะเปลี่ยน meta แล้ว อย่างที่ผมเคยบอกไว้ตอนแรก คือตอนนี้เราแค่รอเวลาว่า meta ตัวละครตัวไหนมันจะเกิดเท่านั้นเองนะครับ เออ แบบตัวไหนอะตัวใหม่อะมันจะแบบ meta ใหม่อะเพราะว่าตัวละครตัวเก่ามันก็ไม่มีระบบพรสวรรค์ก็จะแพ้พวกตัวใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าอาจจะมีนะครับ อาจจะมีกำหนดนะครับ พรสวรรค์ให้กับ Ranger บางตัวบางส่วนที่เปิดตัวไปแล้วใน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดง่ายๆก็คือปีนี้นั่นเองนะ เออ ปีนี้มันก็จะมี Ranger บางตัวที่แบบที่มันใช้ระบบพรสวรรค์ย้อนหลังนะครับ แต่ถ้าปีก่อนหน้านู้นก็ไม่มีแล้วนะครับ พูดง่ายๆว่า ตัวละครสิบตัวที่เรามีก็ ถ้ามีตัว meta ดีๆ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนกันแล้วนะ อืม ที่เราสุ่มหากัน ถ้าใครเก็บเพชร เก็บเพชร เก็บตั๋ว กันมาถึงตรงนี้ก็ถือว่า ถือว่ามันเหมือนการเริ่มใหม่เลยนะ เอาจริงๆ เหมือนเนี่ย เนี่ย เดือนหน้านี่ แพทใหม่ของแท้แล้วนะครับ ที่ผมคิด เพราะว่าทุกตัว อันเนี้ย คือมันตัวละครตัวเก่ามานานแล้วอะ มันไม่มีระบบพรสวรรค์แน่นอนอะ เออ บอลมืดก็ปีที่แล้วใช่ปะ ที่มันเกิดอะ ผมก็จำไม่ได้ว่ะ อย่างอันนี้ก็นานแล้ว เลมก็นานแล้ว ก็ถึงเวลาใกล้จะโดนลอยแพแล้วนะครับ ตัวแบบเก่าๆ <laughs> ลาก่อนน้องๆ แต่มันก็คงไม่ได้เปลี่ยนไวขนาดนั้น แต่มันก็ค่อยๆเปลี่ยน เพราะว่าตัวละครมันก็จะค่อยๆมานะครับ อืม โอเค แล้วก็ไปกันต่อนะครับ ถือว่ารู้เรื่องนะครับ ส่วนนี้สามารถใช้กับ Ranger ที่เปิดตัวตั้งแต่ สามสิบเอ็ด คือหลังจากนี้ก็จะมีแต่ตัวที่มีพรสวรรค์นะครับ อืม แล้วก็จะให้กับ Ranger บางส่วนที่เปิดตัวไปแล้วในปีนี้นะครับ พรสวรรค์คืออะไรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะใช้ตัวละครตัวชนิดเดียวกันนะ มันใช้คำว่าชนิดเดียวกันนะ แต่ในรูปมันก็คือตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ เออ เราจะได้ไม่งงเนาะ อย่างอันนี้เห็นปะ บาว บาวเก้าดาว บาวแปดดาว แล้วก็ใช้กบ ที แอล ที นะครับ อืม ในการเพิ่มมานะ แล้วมันก็จะมีพรสวรรค์หลักกับพรสวรรค์รองนะครับ เออ คือพรสวรรค์ พรสวรรค์หลักที่ผม ที่มันเขียนน่ะ คือ Ranger จะแสดงออกมาระหว่างการต่อสู้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น skill นะครับ พรสวรรค์หลัก ส่วนพรสวรรค์รองก็น่าจะเป็นเพิ่มค่า status นะ เหมือนเหรียญศักยภาพอะ เพิ่มพลังโจมตีป้องกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็จะมีเกี่ยวกับระบบกาชานะครับ คือกาชาก็จะปรับเปลี่ยนในการได้รับนะครับ ได้รับของรางวัลนะ เมื่อเราสุ่มครบแบบเท่าไหร่วะ สิบครั้ง ไอ้สามพันเพชร ห้าพันเพชรอะ เออ เจ็ดพันเพชรอะ เออ พูดงี้ดีกว่าผมก็จำไม่ได้ <laughs> คือมันก็จะสามารถรับได้ตรงกาชาแล้วนะ เออ ตรงนี้มันก็จะปรับปรุงนะครับ อืม คือรับ คือรับของแบบพิเศษได้ที่กาชาเลย ไม่ต้องไปกดรับที่ภารกิจแล้ว ผมน่าจะเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือจากที่เคยใช้โดยใช้เพชรอะในการการันตีนะ ตอนนี้ก็ใช้ตั๋วก็ได้การันตีเหมือนกันนะครับ อืม ตั๋วกาชาของเรานั่นเอง <laughs> ตั๋วแจกฟรี แล้วพอมันการันตีใช่ปะ ผมก็คิดอยู่ว่า เออ มันจะปรับอัตราการได้ตั๋วให้น้อยลงหรือเปล่า เหมือนกันนะ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันต้องใช้กี่ตั๋วแบบอาจจะห้าร้อยตั๋วพันตั๋วก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็คือคะแนนไมค์นะครับ อย่างที่สาม คะแนนไมค์มันก็เนี่ยเดี๋ยวให้ดูประกาศอันที่สามก่อน อันที่สามนี่นะครับก็เกี่ยวกับระบบไมค์นะ คือหลังจากที่ อัปเดตนะครับ มันก็จะไม่ได้รับแต้มกาชา point อีกแล้ว แต่จะได้รับคะแนนไมค์แทนนะครับ ส่วนคะแนนกาชาก็จะหายไปประมาณหนึ่งปีนะ สองห้าหกเก้า อันนี้ผมไม่รู้ว่าพศผิดหรือเปล่านะครับ แต่คือรีบใช้ก็ดีอ่ะ การมันหายอ่ะ แล้วรางวัลคะแนนไมค์อ่ะ จากปกติที่ว่า เอาไว้สุ่มแบบกาชาใช่ไหม มันก็จะเปลี่ยนเป็นคะแนนไมค์แล้วมันก็จะเอาไปแลกตั๋วกาชาได้และเขี้ยวมังกรได้นะครับ สรุปเราก็ต้องรอดูร้านค้าของไมค์นะครับ ว่ามันจะได้ มันจะมีอะไรให้แลกบ้างนะ นี่นะ เออ เนี่ยมันก็จะมี อ๋อ นี่ไง มีตั๋ว มีอะไรอย่างนี้นะครับ ร้านค้าคะแนนใหม่ เห็นปะ มันก็ทำมาให้เราเห็นแล้ว พูดง่ายๆว่าเปิดร้านค้าเพิ่มนั่นเองนะครับ กลายเป็นร้านค้าคะแนนใหม่ อืม ก็จำกัดต่อเดือนเหมือนเดิม เหมือนร้านค้ากิวอะ แล้วก็จะมีอะไรนะ คะแนนใหม่ อ๋อ แล้วคะแนนใหม่ก็จะหาได้จากการสุ่มกาชาอย่างเดียวนะ ที่ผมเห็น มันก็ยังไม่ได้บอก มันก็บอกแค่นี้ว่า จากการสุ่มกาชา Ranger กับกาชาอุปกรณ์นะครับ ส่วนตารางคะแนนก็ประมาณนี้เลย เราสุ่มหนึ่งครั้งได้หนึ่งร้อย สุ่มหกบวกหนึ่งก็จะได้หกร้อยนะครับ ส่วนเกียร์ก็จะสุ่มหนึ่งครั้งได้แปดสิบคะแนนนะครับ ส่วนสุ่มหกครั้งก็จะได้สี่ร้อยคะแนนนะ ห้าบวกหนึ่งอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปง่ายๆมันก็จะมีการอัปเดต อัปเดตใหญ่ๆอ่ะ คืออัปเดตอย่าง อย่างเดียวเลยก็คือ อัปเดตใหญ่ก็คือ ระบบพรสวรรค์นะครับ คือพรสวรรค์ก็ จะมีพรสวรรค์หลักกับพรสวรรค์รอง พรสวรรค์หลักก็ที่ผมคิดนะ ที่ผมเข้าใจก็อาจจะเป็น skill นะครับ เพราะว่ามันแสดงในการแสดงเวลาต่อสู้ด้วยอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยจะแสดงออกระหว่างการต่อสู้อ่ะ เมื่อเข้าเงื่อนไขที่กำหนดอ่ะ ผมก็คิดว่าอาจจะเป็น skill ส่วนพรสวรรค์รองก็เพิ่มอัปเกรดค่าความสามารถนะครับ อาจจะเป็นแบบค่าโจมตีค่าป้องกันก็ตามนั้น นะ ประมาณนี้ แล้วก็อัปเดตรองลงมาก็ ระบบกาชานะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็สามารถรับ รับกล่องเลือกกล่อง สุ่มเกียร์ได้เลยที่หน้านั่นไม่ต้องไปกดรับที่ภารกิจอีกแล้ว แล้วก็เพิ่มตั๋วกาชาเข้ามานะครับ เพิ่มรับประกันตั๋วกาชาเข้ามา สามก็เปลี่ยนระบบคะแนนแต้มกาชา point ออกเอา คะแนนใหม่เข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สามอย่างหลักๆ แต่พอมันมีระบบพรสวรรค์เข้ามาทำให้เห็นชัดเลยนะว่า ตัวเก่านี่ เตรียมลาโลกอะ ตัวเก่านี่เตรียมลาโลกเลย เพราะว่าระบบพรสวรรค์มันก็ใช้ได้แค่แบบล่าสุดนะ ตัวละครที่ล่าสุดเท่านั้น ถ้าตัวเก่ากว่านั้นก็ไม่มีระบบพรสวรรค์ก็เราก็ต้องมาดูนะครับว่าพรสวรรค์นั้นมันแบบมันสร้างอิทธิพลได้ขนาดไหนนะของเกม เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดก็จะรู้กันนะครับ อืม ทั้งหมดโดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับ อืม เพราะตัวพวกนี้ เออผมว่าเนี่ยชิองอ่ะมันอาจจะมีระบบพรสวรรค์นะ เท่าที่คิดนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เปิดใหม่ในปีนี้นะ ส่วนนี้ตัวเก่านี่ น่าจะโดน น่าจะเตรียมลอยแพเลยตัวพวกนี้ ถึงเวลาแบบเปลี่ยนเมตาใหม่นะ ดูแล้ว <laughs> ระบบพรสวรรค์ เนี่ยเราส่วนกาชาพอยท์ที่เราต้องไปไปรับไปรับที่ภารกิจตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยแบบสุ่ม Ranger เจ็ดครั้ง สิบห้าครั้ง สามสิบครั้ง แล้วก็มารับได้ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะใส่มาตรงไหนนะ แต่ก็คงข้างหน้านี่แหละ เออ แบบข้างๆอ่ะ เราก็สุ่มมาเราก็จะเห็นเลยนะว่าเราสุ่มไปกี่รอบแล้ว เออ แล้วก็กาชาพอยต์ก็จะไม่มีอีกแล้ว ก็จะเป็นคะแนนใหม่แทน ก็เอาไปแลกตั๋วแลกเขี้ยวแลกอะไรก็แลกไปนะครับ อืม โดยสรุปโดยรวมก็มีประมาณนี้นะครับ เออ เดี๋ยวผมก็มาสุ่มไอ้นี่ทิ้งเลยดีกว่านะ เก้าร้อยตั๋วที่ผม เก้าร้อยแต้มที่ผมมี หนึ่งปีก็ไม่ต้องรอหรอก <laughs> โห แต่ผมต้องหาตัวละครใหม่ดิ โห เหนื่อยแน่เลยว่ะ เราต้องจัดเมตากันใหม่อีกแล้ว ห้าครั้งนะครับ เออ กบเจ็ดดาวอะผมไม่ได้ใช้เลยว่ะ มันมีไว้ทำไมนี่ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะเอาแบบแปดดาวมามีบทบาทค่อนข้างสูงกว่านี้แล้วนะ กาชา อุ้ย อันนี้แม่งได้ได้โคตรดีเลยว่ะ มีแต่แปดดาว ครั้งสุดท้ายครับ เออ เรียบร้อย เกลี้ยง <laughs> มันคงไม่หักหลังเราหรอกมั้ง คะแนน point อะ เดี๋ยวก็คงหายไปแหละ ไม่ใช่ว่าแบบส่งท้ายมีแต่กบแปดดาวอย่างงี้นะ โอ้โห ร้องเลย <laughs> สุ่ม สุ่มหมดแล้ว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ก็ถือว่าไปคำนวณกันนะ เอานะ ว่าจะสุ่มตัวจะสุ่มอะไรอะ ตัวเก่าๆที่ได้กันมา ก็จะใช้ได้หรือเปล่า จะปั้นอะไรก็ขอให้คิดใหม่นะครับ เพราะว่า ของบางอย่างมันก็หายากใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องค่อยๆเล่นกันไปนะ อืม เพราะว่าผมก็คิดว่ามันก็ต้องน่ามีบทบาทอะ ก็เหมือนเนี่ย อันนี้มันมีเพิ่มศักยภาพใช่ไหม แต่ถ้าอันนี้มันไม่มีเพิ่มศักยภาพขึ้นมา เพราะตัวมันเก่าอะ เออ มันก็จะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เอาตรงๆ เราก็เลยต้องคำนวณกันใหม่นะ เพราะว่าดูแล้วเมตาใหม่จะมาแน่นอน ตัวพวกนี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบ อืม มันจะ drop ไปขนาดไหนเหมือนกันนะ เออ ก็รอดูนะครับ รอดู มันเดี๋ยวมันก็ค่อยปรับแล้วล่ะ ดูแล้วอะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาอ่านประกาศอัปเดตใหม่เฉยๆนะ ว่าทำอะไรบ้าง แล้วก็เคลียร์คะแนน point นะครับ อืม เพราะว่าสุ่มไปเถอะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็หายไปไง ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ